พาพ่อวัย เจ็ดสิบ ปีไปเที่ยวย่าติงเป็นครั้งแรกเขาจะไหวไหม เรื่องเมาที่สูงก็เป็นอะไรที่พูดยาก ไม่ใช่ว่าไม่เคยเป็นแล้วจะไม่เป็น
ตอนแรกก็แอบกังวลนะ แต่กลายเป็นว่าป๊าเดินชิลตัวปลิวเลย
เป็นแฟนGwaiGwaiเองนี่แหละที่ต้องพึ่งออกซิเจนกระป๋อง
รอบนี้ไปช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีพอดีคือสวยตาแตกมาก
ต้องบอกก่อนว่าป๊าเป็นสายธรรมชาตินะ เขาชอบเที่ยวภูเขาเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว ช่วงหลังมานี้ที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆGwaiGwaiว่าป๊าเองก็คงอยากจะมีเวลากับครอบครัวในที่ที่อยากไปเนาะ ใช่ค่ะ ทริปนี้แกเป็นคน request เองGwaiGwaiเลือกไปแบบ private tour กับ just in case ไกด์ไม่ต้อง เดี๋ยวป๊าแปลเอง
ป๊าก็คือต่อราคาเก่งเก่ง
ธรรมชาติที่ย่าติงมันสมบูรณ์มากๆ เดินไประหว่างทางก็จะเจอสิงสาราสัตว์
มาขออาหารนี่ก็บอกแฟนว่าเอ้ยอย่าให้อย่าให้ นางฟังซะที่ไหน
ฉันก็เลยใช้วิธีร้องเพลงขับไล่นกจ้ะ
เรียกนก
ได้ผลเฉย หนึ่งใน moment ที่ชอบที่สุดในทริปย่าติงคือ moment ที่เรามาปิกนิกทานข้าวกล่องด้วยกันบนนี้แหละ
แต่เจ้ากรรมด้วยความที่ไม่คุ้นชินกับข้าวกล่องร้อนของที่นี่ ก็คือข้าวไม่สุกจ้ะ <laughs> แล้วที่พีคคือมันไม่ใช่แค่GwaiGwaiเว้ย คือคุณอาที่เป็นคนจีนเราก็หมายมั่นว่าเคยอาต้องแบบว่าเป็นผู้นำทางด้านการแบบอุ่นข้าวของที่นี่เนาะ คือมันจะต้องอุ่นทีละอย่าง คือต้องอุ่นข้าวก่อนอ่ะเราข้าวสุกเสร็จแล้วเออโอเคค่อยแบบค่อยอุ่นกลับอะไรอย่างงี้ เออแต่คุณอาก็ด้วยความแบบรีบร้อนหิวหรือใดๆ ฉันว่าน่าจะไม่ได้อ่านฉลากข้างกล่องแน่นอน ก็คือเททุกอย่างลงไปพร้อมกัน แล้วมันก็ไม่มีอะไรสุกเลยจ้า